Techiteasy รู้ทันรู้ไว เข้าใจเทค
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่มิ้งในช่วง Techiteasy นะครับ รู้ทันรู้ไวเข้าใจเทคเช่นเคยนะครับ อี พี นี้มาพร้อมกับเรื่องของเทคนิคง่ายๆ เช่นเคยนะครับ วันนี้พี่มิ้งจะมาพูดถึงเรื่องของกด สาม ปุ่มได้โฟลเดอร์ใหม่เลย เฮ้ยทำได้ไงนะฮะ ถ้าเราถามว่าเวลาเราจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาเนี่ย วิธีการง่ายๆที่มนุษย์ปุถุชนทั่วไปทำกันก็คือคลิกขวาบนเดสก์ท็อปนะครับ แล้วมันก็จะมีคำสั่งที่ชื่อว่า new เลือกคำว่า folder ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้โฟลเดอร์เปล่าๆมาหนึ่งอันและแบบง่ายๆ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นวิธีที่คนทั่วไปเขาทำกันแบบมนุษย์ปุถุชนนะครับ แต่ถ้าคุณอยากเทพกว่าคนอื่นนะครับ ลองทำตามเทคนิคที่พี่มิ้งจะบอกไว้ตรงนี้เลยก็คือการสร้างโฟลเดอร์ใหม่หรือว่า newfolder สามารถทำได้ง่ายๆ และรวดเร็วปานกามนิตหนุดโดยการกดปุ่ม สาม ปุ่มต่อไปนี้ครับ คือ Control Shift N กดค้างพร้อมกันเลยฮะ Control Shift แล้วก็ตามด้วยตัว N ที่หน้าจอก็จะมีการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาปิ้งแบบโอ้โหรวดเร็วทันใจจริงๆนะครับ ไม่เชื่อต้องลองดูนะครับ อีกครั้งหนึ่งกดปุ่มอ่ะก่อนจะกดปุ่มลืมบอกไป ต้องเอาเมาส์ไปคลิกที่ Desktop ก่อนนะครับ หรือคลิกที่ Windows ที่คุณอยากจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่เข้าไป หลังจากนั้นกด สาม ปุ่มนี้ครับ Control Shift N N คือ normal นะฮะ มันจะมีการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ จะเห็นว่าวิธีการนี้ดูแล้วเหมือนกับการเสกปิ๊งนะเทคนิคสั้นๆ แต่มีประโยชน์แน่นอนนะครับ เชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบเทคนิคนี้นะครับ ส่วนโฟลเดอร์ที่สร้างมาแล้วนะครับ อย่าลืมว่า rename ให้ถูกต้อง เพราะว่าบางทีถ้าเราสร้างโฟลเดอร์เป็น newfolder newfolder หนึ่ง newfolder สอง พอจะเอามาใช้ครั้งหนึ่งก็จำไม่ได้แล้วโฟลเดอร์นี้คือเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำอะไรอย่างอื่นเนี่ยหลังจาก newfolder อย่าลืมตั้งชื่อโฟลเดอร์ให้ถูกต้องและตรงกับงานที่เราจะใช้นะครับ เทคนิค สาม ปุ่มนี้ยังมีอีกหลายเรื่องที่เดี๋ยวพี่มิ้งจะเอามาฝากกันในเทคนิคหรือว่าทิปต่อๆไปนั่นเองครับ
Techiteasy รู้ทันรู้ไว เข้าใจเทค